เนี่ยค่ะการทำวัดเช้าเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วปกติที่เราทำเนี่ยเราต้องสวดไหม
อ่าฮะ
แล้วสวดบทอะไร
อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็เรื่องที่สองนะคะ
อ่ะเดี๋ยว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 ลืมเดี๋ยวลืมเอารออันต่อไปเพราะตอบแล้วมันยาว
เวลา
<coughs> สวดไหมแล้วสวดอะไร การสาธยายธรรมผู้เจ้าบัญญัติไว้นี่ออกมาให้สาธยายธรรมเหตุผลผู้เจ้ามีหมด นะ เพื่ออะไรพระสูตรที่หนึ่งเพื่อความตั้งมั่นของพระสัทธรรมเป็นธรรมเครื่องให้ถึงวิมุตติเป็นอาหารของความเป็นพหูสูตเป็นองค์ประกอบของการเป็นบริษัทที่เลิศทำให้ไม่เป็นมลทิน เป็นบริขารของจิตเพื่อความไม่มีเวรไม่เบียดเบียนเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ นี่คือเหตุผลของการสาธยายธรรม แต่สาธยายธรรมที่ถูกต้องคืออะไร หนึ่งต้องสวดคำพุทธเจ้าสองต้องเข้าใจเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นทุกวันนี้สวดคำพุทธเจ้าไหม ไม่ได้ตรวจเลย สวดคำที่คนแต่งขึ้นเกือบทั้งนั้นเลยเพราะนั้น คำถามต่อไปผู้เจ้าสวดอะไรเราควรสวดอะไรผู้เจ้าสวด มีใครรู้ เห็นไหมศูนย์ มีใครทราบ กฎอิทัปปัจจยตา นะผู้เจ้าสวดนี้สี่บรรทัดเองเห็นไหมนี่ ไม่ได้ยืดยาวอย่างที่เรานั่งสวดกันเลยเป็นชั่วโมงนี่เห็นไหม อ่า อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทังลุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปแค่นี้เองจบแล้ว และสวดอะไรอีก สวดปฏิจจสุบาทวงรอบเกิดและวงรอบดับ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายนะเพราะมีสลายนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะ สวดลำดับเหตุของการเกิดขึ้นแห่งความตาย และสวดลำดับการดับไปของความตายเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ ไล่มาจนกระทั่งชาติชรามรณะดับความตายดับ ลำดับอย่างนี้เห็นไหมเป็นเหตุเป็นผล ไม่ต้องมีอิทธิปาฏิหาริย์ใดๆคนมีอิทธิปาฏิหาริย์ตายเรียบหมด <coughs> นะแก้ปัญหาความตายไม่ได้ ผู้เจ้าจึงบอกน้อยคนนักที่จะเห็นว่าธรรมะของพระองค์คือปาฏิหาริย์อย่างแท้จริง โยมไปตื่นเต้น กับการดูจิตมีอิทธิปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศได้ปลุกเสกเลขยันต์ตายเรียบในพวกเนี้ย เทวดาพรหมมีปาฏิหาริย์ก็ตายหมด นะ ทำไมเทวดานะเหาะมาฟังธรรมทำอะไรเหาะได้เก่งทำไมไม่ไปอยู่ของเขาเองทำไมต้องเหาะมาฟังธรรมผู้เจ้า ก็เพราะว่าเขาต้องตายเหมือนกัน และเมื่อตายแล้วเนี่ยผู้เจ้าบอกว่า เท้าเธอนั้นก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย นะ ชาตินี้เป็นเทวดาเหาะได้ชาติหน้าไปเป็นสุนัขขี้เลื้อนงานกล่อยไหม เนี่ย จึงไม่มีประโยชน์เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์มันไม่มีประโยชน์โยม อย่าเสียเวลาเรื่องขวางหนทางธรรม นะ ความรู้พวกนี้ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน เวลาของชีวิตมีน้อยร้อยปีแป๊บเดียวและไม่รู้ด้วยว่าใครจะตายเมื่อไหร่ ต้องมาเร่งศึกษาอริยสัจสี่พุทธวจนะอย่างเร่งด่วนเปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือผมบนศีรษะ นะผู้เจ้าให้ทำอะไรก่อน สาวกบอกว่าดับไฟที่ศีรษะก่อนผู้เจ้าบอกอย่าพึ่งรู้อริยสัจก่อน ด่วนขนาดนั้นเห็นไหมเพราะไม่รู้เราจะตายเมื่อไหร่ หรือเปรียบเหมือนบุรุษที่ถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ <coughs> นะ หมอ จะผ่าตัดเอาลูกศรอาบยาพิษออก บุรุษคนนี้บอกว่าหมออย่าพึ่งอย่าพึ่งเอา ลูกศรออกหมอบอกไม่ได้นะอีกไม่กี่นาทีจะตายแล้วเดี๋ยวหมอ ไม้ที่ยิงเนี่ยลูกศรมันทำด้วยไม้อะไร นะไอ้คนยิงมันชื่ออะไร บ้านมันมีพี่น้องกี่คนมันอยู่ที่ไหน ก็พอดีไอ้บ้านที่ตายก่อน นะใช่ไหมเพราะนั้นเวลาของเราเนี่ยในชีวิตมันน้อยร้อยปีเนี่ยมันน้อยมากโยมนะแป๊บเดียวเดี๋ยวคนโน้นตายเดี๋ยวคนนี้ตายตายตายไปเรื่อยๆ พระเจ้าจึงบอกอย่าไปมัวเสียเวลาฝึกฤทธิ์ฝึกปาฏิหาริย์อะไรนี่ พระเจ้าจึงบอกกับเกวัตตะว่า พระองค์รู้สึกอึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่งมันดึงจิตโยมเนี่ยไปสนใจเรื่องที่ขวางทางธรรมหมดเลย ใช่ไหม โยมไปตื่นเต้นและไปฝึกเกี่ยวกับเรื่องนั้น แทนที่โยมจะมารู้อริยสัจสิ่งที่ศาสดาสอนโดยตรงกลับไม่มาศึกษา นะ เหมือนกับหมู่ชนกลุ่มหนึ่ง จะมาขอฟังธรรมะผู้เจ้านะอริยสัจ แม้แต่ไปเจอสาวกผู้เจ้าคนหนึ่ง อยู่ก่อนผู้เจ้าผู้เจ้าอยู่ข้างใน ก็ถามว่าผู้เจ้าอยู่ไหมขอฟังธรรม บอกอยู่ก็ดำดินเลยปุ๊บไปโผล่ที่ผู้เจ้า สาวกคนนี้ก็ไปรายงานผู้เจ้าบอกว่ามีคนมาขอฟังธรรมผู้เจ้าอ่ะไปจัดอาสนะที่นั่นที่นี่ ก็ดำดินมาโผล่ปุ๊บท่ามกลางมหาชนบอกว่าอ่ะผู้เจ้าจะมาตรงนี้ให้มาคอย ผู้เจ้าก็เดินก็แก๊กก็แก๊กมาธรรมดา เนี่ยไม่มีใครสนใจผู้เจ้าไปสนใจลูกศิษย์ผู้เจ้าหมดเลยโอ้โหมันเก่งมันดำดินได้นะไปตื่นเต้นผู้เจ้าดูแล้ว มีไม่มีใครสนใจตถาคตเลย แสดงธรรมไปทำไมไม่มีใครฟัง ใช่ไหมผู้เจ้าก็เลยเรียก นาคตะมานี่สินะ เธอแสดงฤทธิ์ให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้เลยเต็มที่ นาตาก็เหาะไปบนอากาศพ่นควันหายตัวแปลงกายจิปาถะสารพัด หมดความสามารถแล้ว เหาะลงมา กราบแทบเท้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็เดินหลีกเข้าป่าไป <laughs> อย่ามาขวางตรงนี้ไปไกลๆซะใช่ไหม คนก็เลยเปลี่ยนใจอ่ะโอ้โหขนาดเก่งขนาดนี้นะ ยังมากราบพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โหแสดงว่าพระเจ้าต้องเก่งกว่าแน่นอนเปลี่ยนใจหันมาสนใจทำความรู้สึกสนใจกับพระเจ้าพระเจ้ากำหนดจิตรู้แล้วเออมันมาสนใจเราหมดแล้วแสดงธรรมปั้งเข้าไป มันถึงเป็นอย่างนี้ไงโยมเห็นไหม นั่นพวกปาฏิหาริย์นี่มันดึงจิตโยมไปหมดเลยนะแทนที่จะโยมจะมาศึกษาอริยสัจสี่ไม่เอาละฉันไม่เอาละเรื่องตายไม่ตายว่าทีหลังฉันขอเหาะได้ก่อนใช่ไหมอ่า นี่แหละความพลาดแล้วโยมก็ตายเปล่าตายฟรี นะไม่พ้นนรก